แต่คนเขาถือกันนะออม ว่าห้ามซื้อชุดเตรียมไว้ไม่งั้นจะโสดขึ้นคาน
กระเพาะปลาน้ำแดงได้แล้วจ้า
ออม
ถ้าแกคบกับคนแบบนี้ สู้ไม่มีแฟนเลยจะดีกว่า
น้องดาววีคิดสมาย
กระเพาะปลาน้ำแดงไก่เน้นๆได้แล้วจ้า นี่จ้า
โอ้โห
โอ้ย หอมมาก อืม
หืม อร่อยมากเลยออม นี่เป็นกระเพาะปลาที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย
แหม นุชก็พูดเกินไป ขอบคุณนะ
แต่ว่านะที่รัก เราจะเอากระเพาะปลาไปเลี้ยงแขกจริงๆเหรอ
เมนูนี้แหละ แขกในงานต้องชอบแน่ๆ ที่รักชิมแล้วนี่ก็น่าจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน
ไม่ต้องกังวลนะ ออมจะทำให้สุดฝีมือเลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ดีใจด้วยนะนุช
ฉันขอบคุณเธอมากๆนะออม ที่ทำเมนูอร่อยๆมาให้พวกเรากิน แขกในงานชมไม่ขาดปากเลย
ผิดจากที่ผมคิดไว้เลย แขกดูชอบกันมากๆเลยนะ
ถ้ามีอะไรให้พวกเราสองคนช่วย ออมบอกมาได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ เรื่องที่จะให้ช่วยคงไม่มีหรอก แต่ ฉันอยากจะขอเธอเรื่องนึงน่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
ชุดแต่งงานของเธอ ถ้าไม่ได้ใช้แล้ว ฉันขอซื้อต่อได้ไหม
ฮะ
แต่คนเขาถือกันนะออม ว่าห้ามซื้อชุดเตรียมไว้ไม่งั้นจะโสดขึ้นคาน
เธอนานะ ใครจะถือก็ช่างเขาสิ ฉันไม่ถือสักหน่อย
อ่ะถ้าแกไม่ถือฉันยอมขายให้ก็ได้
คุณลูกค้าคะ
มีอะไรเหรอคะคุณวัน
คือว่างานเลี้ยงที่พวกคุณจองไว้พรุ่งนี้อีก1 วัน ทางเราจำเป็นต้องขอยกเลิกก่อนนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ หรือว่าพวกเราสร้างความเดือดร้อนให้โรงแรมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ความผิดของคุณลูกค้าหรอกค่ะ พอดีว่าท่านเจ้าของโรงแรมเสียชีวิตกระทันหัน ก็เลยต้องขอยกเลิกไปก่อนนะคะ ทางเราต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ฉันเข้าใจ
ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเจ้าของโรงแรมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่ล่ะครับ
ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังติดต่อกับทายาทที่จะมาสืบทอดกิจการไม่ได้เลยค่ะ
น่าเศร้าจังเลยนะครับ
พวกเราขอให้เจอทายาทเจ้าของโรงแรมไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยังไงเดี๋ยววันจะติดต่อทำเรื่องขอคืนเงินให้คุณลูกค้านะคะ
เดี๋ยวก่อน หิวเหรอ งั้นกินกระเพาะปลาก่อนไหม อร่อยนะ
เออคือ
ไม่เป็นไร มานั่งก่อน เดี๋ยวฉันเอามาเสิร์ฟ นั่งตรงนี้นะ ได้แล้วจ้า ร้อนๆเลย
เอ่อ
รีบกินสิ เดี๋ยวก็หายร้อนหรอก อ่ะ เร็ว
ขอบคุณครับ หืม
ค่อยๆกินก็ได้ รู้ว่าหิว เดี๋ยวก็ติดคอหรอก เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะ โห กินหมดเกลี้ยงเลยเหรอเนี่ย อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยครับ แต่ ผมไม่มีเงินจ่ายนะครับ
ไม่เป็นไร ถ้วยนี้ฉันให้กินฟรี
แต่ผมเกรงใจคุณมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณคุณยังไงดี
งั้น นายมาทำงานที่ร้านฉันไหมล่ะ ฉันก็เริ่มทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว ถ้ามีคนมาช่วยก็คงจะดี
จริงเหรอครับ ผมทำงานที่นี่ได้จริงๆเหรอครับ
จริงสิ แต่นายต้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เนื้อตัวจะได้สะอาดสะอ้าน
ครับ ขอบคุณนะครับ ออม
ว่าไงมิ้ว
เดี๋ยวเราเก็บกวาดร้านให้เอง ออมไปตลาดเถอะ จะได้ไม่เสียเวลา
เออ ก็ดีเหมือนกัน ฝากด้วยนะมิ้ว
ออม
ก็มันไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้วไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกันได้โปรดเธอบอกกับฉันว่าเธอก็คิด
เป็นไรหรือเปล่าออม
ไม่เป็นไร
เหมือนกันหรือเปล่าไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้วไม่ได้
แล้วมิวล่ะ เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
อยากเป็นแค่เพื่อนเธอ
มิวเป็นห่วงออมมากกว่า
ยิ่งคุยมันก็ยิ่งเพ้อคิดถึงเธอมากมายจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราคบกัน
เออออม มิวว่าจะถามตั้งนานแล้ว ออมเอาชุดแต่งงานมาแขวนตรงนั้นทำไมหรอ
อ๋อ ของเพื่อนออมเอง ออมซื้อต่อเพื่อนมา แล้วก็เอามาแขวนไว้ในร้าน เผื่อสักวันหนึ่งจะเจอคนที่ใช่ แล้วออมก็จะได้ใส่มัน
สวัสดีค่ะคุณนุช ไม่ทราบว่าคุณนุชได้รับเงินคืนจากทางโรงแรมหรือยังคะ โอเคค่ะ ต้องขอโทษคุณนุชด้วยนะคะ ที่ต้องชำระคืนเป็นเงินสด ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ออม
นุช ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
แวะมาทำธุระก็เลยแวะมาหา
อ๋อ เออ ฉันมีอะไรจะอวดด้วยนะ นี่ มิวแฟนฉันเอง มิวนี่นุชกับวอเพื่อนออมเองนะ
ยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เช่นกันครับ
เดี๋ยวนะ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆหน้าแฟนแกจังเลยละออม
อ๋อ ผมจำได้แล้วที่รัก คนนี้ไงที่เดินเร่ร่อนอยู่ตามถนน ที่เราเจอกันบ่อยๆ ถึงว่าแล้วหายไปไหน อยู่กับออมนี่เอง
จริงด้วย ใช่จริงๆด้วย ออม แกจะคบกับคนเร่ร่อนแบบนี้ไม่ได้นะ แกต้องเลิกเดี๋ยวนี้ ถ้าแกคบกับคนแบบนี้ สู้ไม่มีแฟนเลยจะดีกว่า
นุช ฉันไม่สนหรอกนะว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหน แต่เขาเป็นคนดี
ยังไงก็ไม่น่าไว้ใจ เชื่อฉันนะออม
คุณจิรายุ คุณจิรายุจริงๆด้วย
คุณเป็นใครล่ะครับ
ฉันเป็นที่ปรึกษาของโรงแรม LFT ซึ่งเป็นโรงแรมของคุณพ่อคุณค่ะ ฉันทราบมาว่าคุณจิรายุได้หนีออกจากบ้านไป ตั้งแต่ที่ท่านประธานยังไม่ได้สร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาค่ะ แต่ตอนนี้เสียใจด้วยนะคะ ท่านประธานจากเราไปแล้วค่ะ
อะไรนะครับ จริงเหรอครับ
ค่ะ
คุณพ่อ
แสดงว่าทายาทของเจ้าของโรงแรมก็คือ มิวเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณจิรายุคะ นี่เป็นเงินส่วนหนึ่งที่คุณจิรายุจะได้รับค่ะ ส่วนมรดกและทรัพย์สินอื่นๆ รบกวนคุณจิรายุไปคุยกับคุณทนายอีกครั้งนะคะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นวันไม่รบกวนแล้วนะคะ วันขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิว พวกเราขอโทษด้วยนะที่มองมิวผิดไป แล้วก็ต้องขอโทษออมด้วยนะ
ไม่เป็นไร พวกเราเข้าใจว่าพวกเธอเป็นห่วง
ผมจะเอาเงินที่ได้มาไปสร้างอนาคตร่วมกับคุณนะออม
อืม
บีมเสร็จหรือยังเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะ
รู้แล้วน่าไม่ต้องเร่งหรอก อ้าวเสร็จแล้ว อ่ะ เอาบะหมี่ไปส่งลูกค้าเร็ว
ได้เลย
เออ แล้วขากลับแวะตลาดซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มด้วยนะ
จ้า ฝากด้วยนะบีม
รีบไปรีบมานะ
อืม
บีม
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว อาม เป็นไงอร่อยไหม
น่ารัก
เดี๋ยวอ่ะ
โอ๊ย ตีเขาทำไมเนี่ย
ก็เดี๋ยวพูดอะไรก็ไม่รู้ อ้าวมิว นี่ไงมาพอดีเลย
ก็ว่าจะชวนไปดูหนังนะสิไปด้วยกันปะ
อืมไม่ไปหรอกว่าจะกลับไปอ่านหนังสือสักหน่อย
โหมิว ไปด้วยกันเถอะไม่ได้ไปด้วยกันนานแล้วนะ
นั่นสิช่วงนี้ทำตัวห่างเหินนะ แอบนัดใครไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีหรอกนะแค่เห็นพวกนายหวานกันทุกวันฉันก็เอียนจนไม่อยากจะมีแฟนแล้ว
แซวฉันเหรอ แกแซวฉันใช่ไหม
เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยปล่อยนะเดี๋ยว พอแล้ว
เดี๋ยวเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
เราสบายดีบีมล่ะ
เราก็สบายดีเหมือนกัน
เออ แล้วนี่เป็นไงมาไงถึงได้มาหาพวกเราได้
ก็คิดถึงนะสิ
เอ้ามิว ยังไม่รีบไปส่งบะหมี่อีกเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะ
เออไปเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวฉันมานะ
แล้วนี่กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยว่าจะมาฝากท้องกับบีมนี่แหละ
ได้สิ งั้นนั่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉันทำให้สุดฝีมือเลย
เขาคงไม่คิดอะไรกันหรอก เราต้องเชื่อมั่นในตัวแฟนเราสิ อย่าคิดมาก
มิวโดนรถชน เป็นยังไงบ้างมิว ดูสิ น่าจะรอให้หายสนิทก่อน แล้วค่อยออกจากโรงพยาบาล
ไม่เป็นไร นี่ก็ดีขึ้นแล้ว 3 วันนี้ บีมคงลำบากมากแน่เลย ที่ต้องขายของคนเดียว
ไม่หรอก เดี๋ยวเขามาช่วยบีมทุกวันน่ะ
เดี๋ยว เขาก็ยังคงมีน้ำใจเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืม ใช่ เดี๋ยวเขา เหมือนเดิมทุกอย่างเลย
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหรอ
เป็นอะไรมิว ไม่ต้องคิดมาก ยังไงบีมก็ไม่เปลี่ยนไปหรอกนะ
อืม
ตัวเอง ไปหรือยัง อ้าว มิวกลับมาแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรมาก พยุงตัวเดินได้แล้ว
ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวเราพาบีมไปขายของก่อนนะ ไปเลยไหมบีม
อืม ไป
บีม ให้มิวไปช่วยขายนะ
ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวก็เป็นภาระเปล่า
แต่มิวอยากช่วยนี่
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวเราไปช่วยบีมเอง รับรองว่าจะไม่ให้ผู้หญิงคนนี้เป็นลมแน่นอน
ๆไปเดี๋ยวไป
ขออนุญาตควงนะ ไปจ้ะตัวเอง
จ้า
เอ๊ะ บีมลืมกระเป๋าตังค์ไว้เหรอ บีม
นี่ครับ30 บาทครับ บีม
เป็นไง เหนื่อยไหม ดูสิ เจ้าบ่าวเหงื่อออกหมดแล้ว
ไม่เป็นไร นิดหน่อยเอง ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอหนิงเมื่อไหร่ เสียดายเนาะที่บีมไปกับเราไม่ได้
ขอบคุณวันดีๆ ที่มีให้กันมาตลอดนะเดียว
บีม
มิว
เนี่ยน่ะเหรอ ที่บอกว่าจะไม่เปลี่ยนไป
มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ เรากับบีมเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเหรอ เพื่อนเขากอดกันแบบนี้เหรอ
ฟังก่อนสิมิวเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปกว่านั้น
เห็นกับตาขนาดนี้ ยังบอกว่าไม่ได้คิดอะไรงั้นเหรอ
โอ้ยก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนไงมิว
เพื่อนเหรอ แล้วเพื่อนกัน เขาพกรูปในกระเป๋าตังค์กันด้วยเหรอ
แล้วดูดีแล้วเหรอ ว่าลูกมันมีกี่ใบ
ก็นี่ไง เฮ้ย
เดี๋ยวเขาฝากลูกตัวเองกับแฟนเขาให้บีมมาช่วยทำของชำร่วย
ฮะ ของชำร่วย
ใช่ พอดีฉันกับแฟนไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยมาขอให้บีมช่วย
งั้น ก็หมายความว่า
นี่ไง การ์ดงานแต่ง เดี๋ยวเขากำลังจะแต่งงาน
นี่ เราเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
ดูสิ อุตส่าห์แบกสังขารมาเพื่อมาจับผิดเมียเนี่ยนะ
มิวขอโทษ มิวเข้าใจผิดเอง ขอโทษนะด้วยนะเดี่ยว
ไม่เป็นไร ถ้านายหายทันและมีเวลาก็เชิญนะ เราจัดงานแต่งที่สิงคโปร์
ไม่ต้องไปหรอก ชอบหึงดีนะ
บีม มิวจะไปด้วยอ่ะ มิวขอโทษแล้วไง นะ คืนดีเถอะนะ ให้มิวไปด้วยนะ
ไม่ต้องเลย
โหบีมา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน